เพิ่มความเร็ว สวัสดีครับน้องพบกับพี่ปุ้ยนะครับ PeterGBS ที่ Channel PeterGBS นะครับสำหรับคลิปนี้พี่ปุ้ยจะพาน้องๆไปฝึกเกาโดยที่เราจะใช้ 3 คอร์ด แล้วก็ เคล็ดลับนะครับก็คือ พี่จะพาน้องๆฝึกสายเปิดที่ไม่ต้องกดคอร์ดเลยนะครับแล้วก็ใช้ pattern ที่เรา เรียกได้ว่าใช้บ่อยที่สุดนะครับ3 pattern ง่ายๆนะครับเหมาะสำหรับ น้องๆที่กำลังฝึกพื้นฐานนะครับสำหรับใครที่เป็นครั้งแรกได้ชมช่องของพี่ปุ้ยก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยรับรองว่าดูจบคลิปนี้น้องๆจะสามารถเกาได้แน่นอนนะครับเอาละเรามาดูกันนะครับว่าเป็นยังไง ก่อนอื่นเลยนะครับพื้นฐานเลยเนี่ย การเกาพี่ปุ้ยจะใช้นิ้วนะครับ ตลอดทั้งคลิปเลยตลอดทั้งบทเรียนเลยนะครับให้น้องๆโฟกัสไปที่มือขวาของพี่ปุ้ยนะครับโดยนิ้วโป้งเนี่ย จะคุมนะครับหรือจะดีดเนี่ยทำหน้าที่ดีดสาย4สาย5แล้วก็สาย6แบบนี้นะครับก็คือ4 5 6โดยที่นิ้วชี้นะครับจะประจำอยู่ที่สาย3นิ้วกลางสาย2และก็นิ้วนาง สาย1ส่วนนิ้วโป้งเนี่ยก็จะดีด3สายนี้นะครับโดยคอร์ดที่พี่ปุ้ยจะใช้คอร์ดแรกเลยง่ายๆเลยพื้นฐานคือคอร์ด C ทีนี้คอร์ด C นะครับ สาย root มันจะอยู่ที่ สาย5ช่อง3อย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่จะฝึก ดีด5แล้วก็สาย3 2 1อีกครั้งนะครับช้าๆ5 3 2 1ทีนี้ให้น้องๆ ให้มันเป็นธรรมชาตินะครับดีดให้เป็นธรรมชาติก็คือแบ่งจังหวะเท่าๆกันสมมุติว่าถ้าเรานับ1 2 3 4อย่างนี้นะครับให้เรานับ1 2 3 4อย่างนี้เป็นต้นนะครับก็คือให้แบ่งเท่าๆกัน โดยหลักการบางคนอาจจะใช้นิ้วก้อยวางลงบนตัวกีตาร์นะครับเพื่อให้มันมีเขาเรียกว่ามือมันจะไม่ลอยเนาะเพราะว่าถ้าบางคนมือลอยอย่างเงี้ย อาจจะไม่ถนัดนะครับก็แล้วแต่นะพี่ปุ้ยใช้แขนวางทาบบนกีตาร์อย่างนี้แล้วก็ฝึกอย่างนี้ หรือใช้นิ้วก้อยวางอย่างนี้ ไปเรื่อยๆครับ1 2 3 4 1 2 3เพิ่มความเร็ว อันนี้คือสาย 5 นะครับ ต่อมาน้องๆลอง 4 ครับ โดยใช้เป็น D minor D minor สาย 4 แล้วก็ 3 2 1 ทีนี้วิธีการฝึกพี่ปุ้ยจะเคาะ 1 ครั้ง พี่ปุ้ยจะดีด4ตัวโน้ตนะครับ เคาะ 1 ครั้ง ก็คืออย่างนี้ 1 2 3 4คอร์ดต่อมานะครับ คอร์ด G ตามไดอะแกรม พี่ปุ้ยจะดีดสาย 6 แล้วก็ 3 2 1 ตามลำดับเหมือนกันก็คือ 6 3 2 1 ช้าๆนะครับ แต่ที่สำคัญคือให้โน้ตมันมีเสียงที่ชัดเจนเสมอ หรือถ้าใครยังจับคอร์ดไม่ได้นะครับ พี่ปุ้ยแนะนำให้ฝึกแบบไม่ต้องจับเลย ฝึกแบบไม่ต้องจับทำยังไง เอา 4 ก่อน 4 3 2 1 สาย 5 6 ไปเรื่อยๆนะครับ 1 2 3 4 ไปเรื่อยๆให้นิ้วมือขวาเรามันชินกับ โดยเฉพาะสาย 3 2 1 เนี่ย ให้เรารู้สึกว่ามันผ่อนคลายแล้วก็สบาย ทีนี้มาดูองศาตรงนี้ พี่ปุ้ยจะใช้ เล็บเนี่ย สะกิดนิดนึง พี่ปุ้ยจะไว้เล็บยาวอยู่ประมาณหนึ่ง ประมาณนี้นะครับ เล็บ เพื่อให้มันสามารถ มีพื้นที่เกี่ยวสายให้มันเสียงมันจะได้ใส ถ้าใครไม่ไว้เล็บนิดนึงเนี่ย เสียงมันจะอาจจะขุ่นกว่านี้นะ เสียงมันจะทึบนะครับ ทีนี้เอามาลองเล่น 3 คอร์ดนะครับ C D minor แล้วก็ G นะครับ C ก่อน อาจจะเล่น 4 รอบ แล้วก็เปลี่ยนไป D minor เพิ่มความเร็ว แค่นี้เองนะครับพี่ปุ้ยเชื่อว่านะครับบางทีเนี่ยเวลาเราฝึกเนี่ยบางคนมาพะวงกับการจับคอร์ด แล้วก็ไปพะวงมือขวาใช่ไหมมันก็เลยทำให้เราไม่รู้ว่าเราจะโฟกัส มือซ้ายดีนะคอร์ดหรือโฟกัสมือขวาดีเพราะฉะนั้นแบบฝึกหัดนี้พี่ก็เลยแยกเลยนะครับแบบฝึกหัดนี้ก็เลยแยกเลยถ้าใครยังไม่ถนัดมือซ้ายนะครับในการจับคอร์ดอาจจะจับคอร์ดยังไม่ได้ ก็มาฝึก อย่างนี้ก่อน ให้มือขวามันชินก่อน เนี่ยพี่ปุ้ยจะฝึกเนี่ยอย่าลืมนะถ้าใครมีกระจกหากระจกมาส่องดูว่ามันมีลักษณะเหมือนที่พี่ปุ้ยเล่นไหมนะครับ ก็คือนิ้วห้ามเกร็งนะห้ามเกร็งอย่างนี้เด็ดขาดให้นิ้วสบายๆนะครับเนี่ยอาจจะมีการสะบัดข้อมือให้นิ้วมันผ่อนคลายนะให้มันผ่อนคลายนิดนึงแล้วก็ อย่างเงี้ย5 6 4 5 6บางคนมือลอยอย่างนี้ก็ได้ ช้าๆ1 2 3 4ไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ยพี่ปุ้ยฝึกอย่างเงี้ย สมมุติว่าเราคิดไปเราไม่ต้องอาจจะไม่ต้องเรียง4 5 6ก็ได้อาจจะ4ข้ามไป6เลย หมายถึงนิ้วโป้งนะ ข้ามไป6ลงมา4 6อันนี้ก็คือวิธีการก็คือดีด เบสก่อนพี่ปุ้ยเรียกว่าเบสเนาะคำว่าเบสก็คือสายใหญ่ๆนะ โดยเฉพาะสาย4 5 6เนี่ยพี่ปุ้ยจะเรียกว่าสายเบสนะครับดีดสายเบสก่อนแล้วก็3 2 1 3 2 1และเดี๋ยวมันจะมี pattern อีกมากมายอาจจะเป็น1 2 3หรือ2 3 1เนี่ยแล้วแต่ว่าเราจะเรียงนะครับแต่ตอนนี้อยากให้ทุกคนคุมนิ้วง่ายๆก่อนก็คือดีดสาย3 2 1แค่นั้นเองนะครับส่วนลำดับอื่นๆเนี่ยหรือการเล่นให้เหมือนเพลงเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยว่ากันในแบบฝึกหัดถัดไป ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะช่วยให้น้องๆแยกประสาทในการฝึกมือขวาและมือซ้ายออกจากกันใครที่เป็นคอร์ดแล้วนะครับง่ายๆพื้นฐาน C D minor G ก็ฝึกร่วมกับการดีดคอร์ดเนาะถ้าใครยังไม่มือซ้ายยังไม่คล่องอยากฝึกเกาเพื่อให้นิ้วมันเริ่มที่จะชินกับลักษณะของการเกาก็สามารถที่จะเริ่มการฝึกแบบที่พี่ปุ้ยบอกได้เลยก็คือดีด4 3 2 1 5 3 2 1 หรือ 6 3 2 1 แบบนี้นะครับเอาละถ้าใครมีข้อสงสัยอะไรอยากให้พี่ปุ้ยแนะนำเพิ่มเติมอย่าลืมคอมเมนต์นะครับพี่ปุ้ยอยากให้น้องๆทุกคนช่วยกันคอมเมนต์ด้วยนะครับในช่องพี่ปุ้ยเพราะว่าจะได้รู้ว่าใครเล่นได้หรือใครเล่นได้แล้วฝากคอมเมนต์บอกพี่ด้วยนะครับพี่จะได้เอาไปพัฒนาในการ ทำคอนเทนต์ทำคลิปสอนน้องๆในโอกาสต่อไปด้วยไม่งั้นพี่ปุ้ยจะไม่รู้ว่าทุกคนฝึกตามพี่แล้วเล่นได้หรือเปล่านะครับสำหรับใครที่เป็นครั้งแรกนะครับที่ผ่านเข้ามาเจอคลิปนี้รู้สึกว่าคลิปนี้มันมีประโยชน์และน้องฟังแล้วน้องเข้าใจอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่พี่ปุ้ยจะลงให้ใน channel เป็นประจำนะครับสำหรับคลิปนี้พี่ก็ต้องลาไปก่อนนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขสนุกกับการเล่นกีตาร์ทุกวันครับสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย